ไปไหนครับ
สวัสดีครับ ออกอีกแล้ว แต่วันนี้ไปใกล้บ้านครับ อ่าวตาไทยพรหมบุรี แต่ว่าวันนี้เราไปลงแพประเทืองครับ 2-3 วันที่แล้วเดือดมาก พี่ที่รู้จักกันมาลงขนไป เกือบ 20 หาง เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองซิว่าสงัดฟิชชิ่งเราเนี่ยจะทำให้แพเขา เปลี่ยนไปหรือเปล่าอ่ะยังไงเดี๋ยวตามไปอยู่ใกล้บ้านแค่นี้เองครับ เดินทางประมาณสัก 10 นาทีก็ถึงแล้ว
ตรงเนี้ยที่ลงอ่ะเขาตั้งลอกแล้วอันนี้ยังไม่ตั้งลอกไง
อ๋อ
ลงถึงก็ลงตรงนู้นก็ได้นะถ้า
ได้จ้ะได้หนูปีนได้ค่ะ ถึงแล้วนะครับกำลังขนของกันนะครับ แพที่เราจะลงคือแพนู้นนะครับแพที่เปิดใหม่แพนู้นนะครับ เดี๋ยวรู้กัน ปีนก็ได้นะครับ จะเดินลงบันไดก็ได้นะครับ โอ้ย สภาพ หมา ขอผ่านหน่อยนะ <laughs> สภาพ ลงได้ไหมหนอ ของเยอะด้วย เอาได้อยู่ โอ้โอ้โอ้ติดติด อึ๊บ ไปครับไปครับ โอ้ยโอ้ย นี่ถึงกันหมดทุกที่นะครับ โอ้โหโอ้โหอย่านะอย่านะลูก ดุมาเชียวดูดู ขอโทษค่ะ อึ๊บ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว อึ๊บ นี่ ถึงแล้ว ปึ๊บ โทษค่ะ <laughs> จ้ะขอบคุณค่ะ วางของก่อน น่าจะหมดนะถ้าไข่น่าจะเอามาหมดแล้ว โอ้ย เดี๋ยววางของก่อนเก็บของก่อนนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงแพประเทืองที่อ่าวตาไทยพรหมบุรีแล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำลดลงมาประมาณนึงนะครับแต่ว่าพี่เจ้าของแพบอกว่า ตอนนี้ยังสามารถที่จะ ตกได้อยู่นะฮะถ้าคุณผู้ชมได้ดู ลักษณะของ กระแสน้ำนะครับ คือน้ำเจ้าพระยาเนี่ยฝั่งนี้คือฝั่งทางทิศเหนือนะครับน้ำจะไหลจากทางนี้มาทางนี้แต่ความพิเศษของจุดนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าตรงนี้มันจะเป็นอ่าวที่น้ำค่อนข้างลึกนะครับพอมันมาถึงตรงนี้มันจะวนย้อนกลับ มันจะวนย้อนกลับเป็นวงกลมครับจะวนย้อนกลับเป็นวงกลมแล้วก็ มันจะหมุนอยู่ตรงนี้ฮะประมาณนึงเลยก่อนที่มันจะไหลออกไปทางนู้นมันก็เลยทำให้ บริเวณนี้เนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่มีปลาค่อนข้างชุมมากๆประมาณหนึ่งนะฮะที่บริเวณที่เขาเรียกว่าอ่าวตาไทยที่พรหมบุรีนะครับใครที่สนใจอยากจะลองหรือว่าอยากจะ มาพิสูจน์ตัวเองตรงนี้เนี่ยนะครับเหมือนผมวันนี้ยังไม่รู้ว่าอะไรจะยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะแนบ เบอร์โทรศัพท์นะฮะของแพไว้นะครับถ้าเห็นด้านนี้นะครับจะมีแพอีก3แพนะครับแพนี้ชื่อแพประเทืองนะครับแพสีเทาที่ติดจากเนี้ยชื่อแพ AJ แล้วก็แพนู้น ผมเรียกว่าแพสีชมพูนะครับแล้วก็จะมีถัดไปตรงนู้นอีก1แพนะครับณวันนี้ตอนนี้เนี่ยมีของเราตรงนี้ลง1แพแล้วก็แพสุดท้ายตรงนู้นอีก1แพนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นยังไงแพนี้มีห้องด้วยนะครับเดี๋ยวรีวิวแพเลยละกันนะครับ อันนี้ให้ดูชื่อแพกับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับเข้าไปใกล้ๆหน่อยก็ได้ครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเค ส่วนเรื่องราคายังไงก็คุยกันที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีห้อง นอนนะครับมีห้องนอนมีแอร์นะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำ นะครับ ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ครัวให้ได้ใช้กันด้วย
นี่ห้องน้ำ เปิดทางไหนวะเปิดทางนี้ ก็โอเคนะคะ กับราคาคือโอเคเลยใช้ได้ อ่ะเริ่มลงเบ็ดกันแล้วครับยังไงเดี๋ยวรู้กันค่ะ
ตอนนี้ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ ทั้งหมด กี่คันนะ5คันนะครับ เหยื่อเราใช้เป็น ฟาร์มเฮาส์ร้อยมาลัยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูกันว่าอะไรจะยังไงนะครับพี่ที่ตกอยู่ข้างๆเมื่อสักครู่นี้เอาขึ้นมา1ตัวแล้วนะครับไซส์โอเคเลยนะฮะ ก็ มันเป็นอะไรที่ต้อง ลุ้นนะครับ การตกหมายธรรมชาติมันสนุกตรงนี้นะครับมันต้องลุ้นนะครับว่าเราจะมีโอกาสได้ แย่งชิงกับ ธรรมชาติ ได้แค่ไหนยังไงนะครับ ก็ เนี่ยฮะ ทั้งหมด5คันนะครับเราลองเอาชุดใหญ่ลงก่อนนะครับเพราะว่าปลาเล็กช่วงนี้ น่าจะไม่ใช่เกมที่ต้องเล่นนะครับก็เลยลองเอาชุดใหญ่ลงดูนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดต เราน่าจะ ได้ถ่ายให้ได้ชมกันนะครับ
ก็ลองดู ได้ไหมครับ เห็นมันกระตุกแปลกๆนะแต่เมื่อกี้ ใส่อยู่ ใส่อยู่ น่ารัก ตัวใหญ่
ไม่ใช่ไหนยู ปลาลึง
อะไร
ปลาลึงปลาลึง
อ่ะเดี๋ยวพี่จับ เราไม่ได้เอาผ้ามานะ นี่ผ้าตรงนี้
ไอ้ที่หนีบอยู่ไหนวะ
นั่นหน้าตรงหน้าพี่เลยน่ะ
นี่
ตายแล้วงูฉกแล้ว
ไม่อันเนี้ยถามถึงที่หนีบ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
อ๋อนู่น
ไอ้ถุงไอ้นี่ทับ
ถูกครับ
นั่นผ้าจับอยู่นู่น จับอันนี้ไว้จับอันนี้ไว้ เออรู้แล้วแหละ ใจเย็น บีบท้องเหรอแน่นไปเหรอจับท้องแน่นไปเหรอร้อน เอาที่เลย ปากเลย อัดไปแล้ว มาตรงนี้เองครับ นี่
ตัวแรกเราได้เป็นถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นปลาลึงนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 5.7 ขีดนะครับครึ่งโลกว่าๆนะครับนี่ก็เป็นปลารับแขกที่ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
ปลาตัวแรก
เดี๋ยวขอวิดีโอไลฟ์สดไอ้นี่ อันนี้ใหญ่
ใหญ่
อันนี้ใหญ่
ถ่ายเลยถ่ายเลยได้ไหมหรอ วิดีโออยู่ไหนวะเอ้า
ขอทางนี้ครับ
นี่ไม่ต้องพลิกมาก
เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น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  ใจเย็น
เกี่ยวคอ
ถูไล่อย่างนั้นไม่ได้ถูไล่อย่างนั้นไม่ได้
เดี๋ยวดิ ไหนวะ ติดไม่มันตึง มันติดไอ้นี่ไง
เข้าใจ
เอาหาง
ยอมแล้ว
ปึ๊บ ใหญ่อยู่ พันนะไข่คนเดียวเลยนะ
โอ้ยเหี้ยได้เหนื่อย
เดี๋ยวจับปากหน่อย ในส่วนของความกิ้งมาเหมือนหมานครับพี่ใหญ่ แป๊บนึงนะลูก โอเค ระวังนะ อุ้ยมือไหนวะ
ไซส์ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งกันดู
3.2 3.1 3.2 โดยประมาณนะครับ
โอ้โห นี่หันมาทางนี้หน่อยครับ นี่ครับ
3 โล 2โดยประมาณนะครับ โอเค
โอเค มามั้ง
หายแล้วผูกเบ็ดไม่ได้ผูกเบ็ด
ขอ
มอนพี่ก็มอน
อันเลยอันนี้ก็ถ่ายยังไง
แรงดีแล้ว
ปี๊บอัน
แรงดีแล้วพี่
ปี๊บอัน
เอาไงพี่เอาไงพี่
เบรกต่ออันคันนู้นนะต้องมารอดคันนี้ออกไป
เอาพี่ก็ดึงเลยจะขึ้นก็ขึ้นมา
ไม่ใช่มันดึงไม่ขึ้น
ไม่ใช่ เออมันมานี่แล้ว ปล่อยมันปล่อยมัน
เอาซ้อนเลย มอนดูพี่
เอาแล้วไม่แล้วทำไมเขาไม่เอากล้องอันนู้นมาถ่ายอ่ะ
ก็นู่นไง เดี๋ยวถ่ายอยู่ไงอันนี้มันโกโปร
มาพี่มาพี่ ไม่เห็นตัวพี่
อยากไม่เอามันดึงเบรกแบบ
พี่ไม่ต้องม้วนแล้วใช้วิธี
เล่นก่อนเล่นก่อนพี่เล่นก่อนใจเย็นใจเย็นเล่นก่อนเล่นก่อน
เดินหน้ามาหาปี๊บเลยแล้วหย่อนเอา เดินหน้ามาหาปี๊บเลย ให้เห็นตัว
เดี๋ยวผมไม่เห็นว่ะ
เดี๋ยวดิมันยังดึงไม่ขึ้นไม่ถึง อีกทีนึง หมุนอีกหน่อย โอ้เข้า ปี๊บปี๊บใจ ยังไม่เห็นตะกั่วเลยอีกนิดนึง
พี่ระวังซ้อนผิดไปซ้อนเอาตัวมัดเข้าน่ะ
ไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอา มันเหนื่อยแล้วพี่ตัวนี้
อุ้ย
ได้เล่น
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเผือกเหรอวะพี่อีกทีดิ
ชิบหายเอ้ยกูไม่ไปทำงานแน่แท้ เฮ้ย พี่โก้มาทางนี้พี่
เออนั่นแหละ
ใจเย็นใจเย็นเข้าไหม
เขาไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าทีอีกที
ไม่เข้าพี่ หน่อยพี่เข้ามาหน่อยพี่
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเข้าแล้ว
โอเค หืมหืมหืมดูดิ
ชื่อปลาเลยสวาย
เอาไว้
ร้อยร้อยเหงือกเลยพี่
เฮ้ยวัน นี้กูมาคนเดียวเลย โอ้ยเหนื่อย
เย้ย โทรหาพี่น็อตแป๊บ
ครับ
<laughs>
ยังไงครับ
ปิ๊บปิ๊บ
ช่างรถเลยพี่
น้าเขาบอกว่าให้ตัดเชือกอันนั้นได้อะตัดเชือกร้อยเหงือกให้พี่หน่อยสักแขนนึงอะ ประมาณเมตรนึงอะ
ตัวที่สองนะคะ
โอ้ยเกี่ยวหมิ่นมากเลยนิดเดียวเองลูก
เฮีย เฮีย
ไม่ตื่นเต้นกูไม่ไปทำงานแล้ว
มีดอยู่ไหนพี่
กันไกลก็ได้มั้ง นี่
อันนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้ป่ะ
ระวังยักมีเลือดเลยนะพี่ เอาพี่มีดไม่มีอะไรเลย
นั่นแหละข้างล่างอ่ะใต้นั้นน่ะใต้เลยอ่ะ เห็นไหมเห็นด้ามไหม
มีจริง พี่ของมันยังไงผมไม่เคยเลยนะ
เออ
วิธีร้อยเหงือก
กิโลครับตัวนี้
ตัวนี้เล็กกว่าเมื่อกี้ครับตัวนี้27
โอเค
เอามาครับมาครับดูน้ำหนักหน่อย เดี๋ยวขอถ่ายรอๆหน่อยนะครับ
นี่
เดี๋ยวครับ
โอเคค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงกว่าแล้วนะครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ขาดครับ ผูกใหม่ครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ
เปลืองสายหน้ามากๆ เที่ยงกว่าแล้วตอนนี้ก็ เราเพิ่งได้มา2 ตัวใช่ไหมใช่ นี่ ทำอะไรเป็นก็ทำให้เป็นซะร้อยเหงือกปลาไม่เป็นก็ร้อยให้มันเป็นซะ นี่นะครับ2 ตัว วันนี้เราออกกัน กี่โมงนะทุ่มหนึ่งใช่ไหม ออกกัน1 ทุ่ม ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปว่าจะได้เพิ่มไหม
ตรงนี้เนี่ยปลา
ตอนนี้เงียบๆอยู่เดี๋ยวรอน้ำช่วงบ่ายอีกทีนึงโอเค
มาอัปเดตสถานการณ์ช่วงบ่ายกันหน่อยนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นเป็น แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ตั้งแต่ ช่วงประมาณสักเที่ยงนะครับ จนตอนนี้จะบ่าย 2แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เงียบ นะฮะ ก็พี่ๆอีก 2-3 แพข้างๆก็เงียบเหมือนกันเลยนะครับ เมื่อเช้าได้ ถ้าเอาตัวดีๆก็ได้มา2ตัวนะครับแต่ก็ยังมีปลาลึงนะครับกับปลาตะโกกนะครับ มาอีกอย่างละตัว นะฮะแก้เหงา เดี๋ยวหลายๆท่านบอกว่าช่วงบ่าย ค่อนไปทางเย็นเนี่ยนะครับเราอาจจะมีลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็ช่วงนี้ก็ประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยก็เงียบๆไปแล้วนะครับทั้งเล็กทั้งใหญ่ไม่มีเลยนะฮะ พี่ๆข้างๆก็ บอกว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเราดูอยู่ก็ เห็นพวกพี่ๆเขาก็เงียบเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่จะมาแพนี้หรือว่าอ่าวนี้เนี่ยนะครับให้เตรียมตะกั่วกับ ชุดสายหน้านะครับเป็นตะกั่วเป็น ลูกหมุนกิฟหรือว่าจะเป็นลูกปัดหรือว่าจะเป็นตัวเบ็ดเนี่ยนะครับ ก็เตรียมมาเยอะๆนิดนึงเพราะว่า ข้างล่างเนี่ยติดค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าน้ำ แรงด้วยนะฮะเวลาลงไปแล้วเนี่ย มันพัดเข้าตอพัดเข้าตอพัดเข้าซอกหินอย่างเงี้ยครับมันก็หลุดกันไม่ใช่หลุดติดกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับอย่างแพผมนี่ก็ประมาณ 6-7 ชุดแล้วนะฮะรวมๆกันนะครับเบ็ด5คันนะครับ ประมาณ 6-7 ชุดละที่ขาดไปนะครับ อ่ะอัปเดตกันประมาณนี้นะครับยังไงเดี๋ยวช่วงบ่ายๆถ้ามีตัวเข้ามาอีกเนี่ยยังไงเดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูกันว่า ประมาณไหนยังไงนะครับ ได้พี่ได้ สู้ไหมเธอ เอาสู้เว้ยสู้ ยังเด้งอยู่นะครับ
แต่ไม่ตึกไม่ตักเลยอะแต่ก็มานะ
ผักเปล่าขยะ
ไม่รู้อะไร
ถือสวิงรอเลย
แต่ก็ได้ถูกเหมือนกันนะตรงนั้นถูก อันน่าจะใช่แหละ
ใช่แหละ
ตรงนี้น่าจะใช่
ไหวครับพี่ เข้ามา ใจเย็นเอาทางนี้ก็อย่าตื่นเต้นกับเขาพี่ลูก
นิดนึงลูกเย็น
ใจเย็นอยากถ่ายไม่ถ่ายตัวดี
ถ่ายเลย
สวยนะไซส์กำลังสวย
ไซส์กำลังดีเลยครับ เดียวขอที่ขวดเลยลูก นี่
สวย
เดี๋ยวนะ โอเคครับหลุดแล้ว
โอเค กดล็อกก็วันนี้ได้แล้ว
โอ้โหเดียว ตัวนี้ใครได้ล่ะครับ
ตัวนี้เขาได้เอง
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูก
โชว์หน่อยโชว์หน่อย หางที่3นะครับ
หางที่สามมาแล้ว
หางที่ 3 2 โล 8
อ๋อร้องหางที่สามนะคะ
โอเคก็อยู่นี่2หางนะครับ
เอาพี่ตัดเชือก
นี่ อุ้ย
เดี๋ยวพี่ไปไหน โอเคไปลูกลงน้ำนะคะ โอ้โหหลุดมือ
แล้วมันจะไอ้นั่นมากเลยมันจะเวรกรรมมากเลยเพราะว่าถ้าหลุดอะมันไปพร้อมเชือก
ใช่
ว่ายังไง มันแอปว่าหนักหนักจริงวะ
ลอกออก ดึงลอกออกไหมล่ะหนักไหมล่ะ ถ้าดึงออกอ่ะ เห็นปะ เดี๋ยวมันจับที่คอยซ้อนเลยนะ
ต้องปล่อยมือก่อนใจเย็น
ไม่ดี
แรงยังดีอยู่แรงซ้อนยังไงยังไม่เห็นตัวเลย หมุนไปอีกสองจ้า โอ้โห
หัววะ เดี๋ยวนะ
เดินถอยหลังเดินถอยหลัง
เดี๋ยวหาทาง
เดินถอยหลัง
เดินไปหลัง ออกแล้วออกแล้ว โอ้ เอา อะไรอ่ะ
ช่างมัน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 
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำอะไรกันอะ
ร้อยเหงือกปลา
หางที่เท่าไหร่แล้วครับ
หางที่สี่แล้วนะคะ
ตัวนี้ใครได้
<laughs> ตัวนี้ก็เขาเอง สูสีนะวันนี้เราเท่ากันนะ ขิงกันไม่ได้นะ
ตัวนี้2 โล 2นะครับเล็กกว่าทุกตัวที่ได้มานะครับแต่แรงดีครับแรงดีทุกตัวเลยปลาช่วงนี้
เล็กกว่าทุกตัว เอาเลยออกเลย แรงดีมาก แต่คันเราแข็งไงก็เลยไม่ง่าย
จับโชว์หน่อยจับโชว์หน่อย
นี่นะจ๊ะ
ทำไมจับปลาหงายท้องอ่ะ โอเค โอเคเรียบร้อย
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้ว ตอนนี้เราได้ปลาทั้งหมดเดี๋ยวหมุนกล้องให้ดู นี่จ้า หมุนกล้องให้ดู ทั้งหมด 4 หางแล้วนี่4 ตัวเห็นไหม เหลือเวลาอีก2 ชั่วโมงเพราะว่าวันนี้เราออกกัน1 ทุ่ม เดี๋ยวก็ ดูซิว่าจะได้เพิ่มไหม แต่บอก <laughs> เลยว่า ติดมาก หน้าแพนี่คือติดสุดๆนะเพราะว่าน้ำพัดเข้าตอหมด อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อ้าว แล้วหันมาแล้วก็ไม่บอก พูดอีกแล้วครับขาดอีกแล้ว
กี่อันแล้วครับตะกั่ววันนี้
โอ้เฉพาะของคนตัวเองคนเดียวน่าจะ ของผมคนเดียวนะน่าจะมี 8-9 อันแล้วอะ
อืมน้องเดียวกี่อันแล้วตะกั่ววันนี้
ยังไม่เสียเลยฮะ
โอ้โหไม่เสียเลย
ขิง
<laughs> ของสุก็ ตก7-8 อันเหมือนกันนะวันนี้
ก็ถือว่า จริงๆแล้วน้ำม
จริงๆอ่ะ
ันพัดวนครับ
ใช่
น้ำมันพัดวนไปวนมามันก็เลยทำให้มันไปติดพวกสวะพวก อะไรใต้น้ำที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขออนุญาตนะครับ
<laughs>
อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันแรงด้วยครับ น้ำมันแรงแล้วมันก็ควบคุมทิศทางอะไรไม่ได้มันก็เป็นเรื่องปกติครับของการตกปลาหน้านี้นะครับที่น้ำมันแรงและน้ำมันพัดโดยเฉพาะจุดนี้ครับน้ำมันพัดแบบวนไปวนมาก็เลยทำให้ เป็นเรื่องปกติครับที่ <laughs> เราจะต้องเพราะว่าวันนี้ผมซื้อตะกั่วขีด2มา10ลูก นะครับหมดไปแล้วแล้วก็ซื้อตะกั่ว100มาอีก20ลูกนะครับซึ่งก็เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่นะฮะก็ เต็มที่ครับลองดูวันนี้เหยื่อที่เราใช้เป็นลักษณะของการตกร้อยมาลัยนะครับแต่ว่าเรามีเป็นแป้งพิซซ่ากับขนมปังฟาร์มเฮาส์ จริงๆแล้วปลากินทั้ง2อย่างเลยนะครับถ้าใครจะมาจุดนี้ ไม่กล้าพูดว่าอะไรดีกว่ากันนะครับเพราะว่าเราใช้2อย่างก็ปลาก็กินทั้ง2อย่างที่เราลงเลยนะครับ ใครจะมาก็เตรียมสายหน้าเตรียมตะกั่วเตรียม เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
กิฟ
กิ๊บลูกหมุนเนี่ย มาเยอะๆนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียดายว่า อุปกรณ์หมดก่อนเวลา <laughs> นะฮะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็มาสนุกกันครับเรายังเหลือเวลาอีกประมาณสัก2ชั่วโมงครับแล้วเดี๋ยวเราจะ
แชร์
มาดูกันว่าอีก2ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้อีกสัก1หรือ2หางหรือเปล่าตอนนี้เราทำไปได้4แต้มแล้วครับขอบคุณมากครับ โอเคครับทริปนี้จบแล้วนะครับสำหรับ1วัน12ชั่วโมงตั้งแต่7โมงเช้าถึง1ทุ่มตอนนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้นจากแพกันแล้วนะครับ วันนี้ผลประกอบการก็คือมีทั้งหมด ตัวสวาย4นะครับแล้วเราก็ได้ปลา ตะโกก1แล้วก็ปลาลึง1ตัวไซส์เล็กๆนะครับก็ทั้งหมด6ตัวครับ12ชั่วโมงก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับวันนี้ เดี๋ยวเราไป ดูปลากันว่า เราจะจัดการกับปลาที่ได้มายังไงก็น่าจะทุลักทุเลประมาณนึงครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่เคยครับว่าเราจะทำยังไงดีอ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยกันจับปลาครับ โอ้โหแล้วเขาถักเปียกันมาแล้วอ่ะโอ้โห
อันนี้ต้องไปอย่างนี้เลยเจ้า
ยก นี่โชว์นิดนึง เดี๋ยว เอาเสื้อคืนมา
<laughs>
อ่ะ
โอเค
นี่นะครับ4หางกับ2ตัวในนี้นะครับโอเควันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับโอเคขอบคุณมากสำหรับการติดตามฝนมาเดี๋ยวไม่ทันฝนบ๊ายบายคร
ฝนมาแล้ว บ๊ายบายครัับ
บ